เป็นโอกาสดีของพวกเราอีกครั้งหนึ่งที่ท่านพระอาจารย์เฉลียวอุตมปัญโญจากวัดโกโรโกโส อำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้เมตตารับอาราธนามา แสดงธรรม คือธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ ซึ่งจะได้นำมา อธิบายขยายความให้พวกเราได้ ทราบอีกต่อหนึ่งนะแล้วก็คงจะเหมือนเคยที่อาตมาได้ บอกกับท่านทั้งหลายว่าถ้าเผื่อมีปัญหาอะไรก็ รีบถามท่านก่อนนะอย่าปล่อยให้ท่านถามนะ ว่าเราทุกครั้งเราแพ้ท่านทุกครั้งนะ พยายามถามใครไม่กล้าถามปรึกษาอาจารย์หลงก็ได้นะ เพราะว่าคงจะไม่มีโอกาสที่จะได้นิมนต์ท่านมาบ่อยๆนะน่าจะอยู่ไกลแล้วก็ มีภารกิจหลายๆอย่างนะเพราะนั้นท่านมาแต่ละครั้งควรที่จะ แสวงหาประโยชน์ จากท่านให้มากที่สุดนะ นี่ก็ได้โอกาสได้เวลาแล้วก็ขอกราบเรียนท่านอาจารย์ครับ
วัฒนาผาสุข จงมีต่อญาติพี่น้อง โดยทั่วกัน รูปมี28รูปมี28รูป อภิธรรมบอกอย่างนั้น อภิธรรมบอกว่ารูปมี28รูป ถ้าถามว่ามีอะไรบ้าง เราก็ตอบได้ มีพนั้นห้าพนั้นสี่พนั้นสามพนั้นสองอะไร เราเปิดตำราตอบได้ เพราะตำรามี ตำราเล่มเขียวๆเหลืองๆมี เราก็เปิดตอบเอา เดี๋ยวก็ครบ28รูป แต่ถามอย่างนั้นไม่ได้ ถามอย่างนั้นเดี๋ยวตอบได้ ก็ต้องถามว่า รูป28ถ้าจะไปหาที่ไหน ถามอย่างเงี้ยดูจะตอบยากหน่อย ก็คงตอบกันได้ ตอบได้ก็ไม่เป็นไรต้องถามดูก่อน รูป28ถ้าจะไปหาที่ไหน จะไปหาที่ไหน ถ้าจะถามโยมอยู่จะไปหาที่ไหน28อ้าว ที่นิ่งเนี่ยแปลว่า รูป28ถามรูป28ถ้าจะไปหาที่ไหน จะไปหาที่ไหน ที่ไม่ตอบเนี่ยแปลว่าง่ายไป ไปหาง่ายไปเลยไม่ตอบ หรือว่าที่มานี่ก็ จะมาฟังสอนยังไง สอนยังไง ก็จะจำไปอย่างนั้นแหละ ไม่ได้ มางี้ไม่ได้ มาต้องคุยกันให้รู้เรื่อง เป็นเรื่องเรื่องไป โยมจะตอบไม่ตอบเนี่ย จะตอบไม่ตอบ รูป28จะไปหาที่ไหน นั่นแน่ นึกแล้ว ต้องตอบอย่างนี้ ตอบอย่างนี้ก็ดีไปอย่าง ดีกว่าไม่ตอบ ตอบให้ลึกซึ้งกว่านี้อีกหน่อย โยมข้างหลังนะรูป28นั่นแน่ ดีค่ะนิมนต์มาอย่างเงี้ย มาบางทีก็ไม่รู้ว่าเป็นเวรใครจะขึ้นมาสอนมาอะไรก็ไม่รู้มาเจอกันโดยบังเอิญนี่ พอเข้ามาในห้องแล้วเจอกันแล้วจะกลับก็น่าเกลียดต้องทนไปหมดเวลา ก็ต้องทนไปสิ ก็มาก็นึกว่า ทำวิบากทางหูมาไม่ดี ต้องได้ยินก็ทนไปทนใช้นี่ไปให้หมดเวลาไปวันหนึ่ง เมื่อคราวก่อนโยมมาเนี่ย เห็นมาจำได้ โยมคนนี้ก็รู้จะมา โยมคนนี้ไม่ได้มาโยมคนนี้มา ในรูป28ไหน โยมลองว่าสิ หาทางตา เดี๋ยว ชักตอบเข้าท่า ไปหาทางตา ใช่ไหมโยมใช่ไหม โยมว่างั้นใช่ไหม ใครบอกก็เปล่า ไม่มีใครบอกนะ ไม่มีใครบอก ทำท่า ไปหาทางตา ไปหาทางตา สิ่งที่ปรากฏทางตา คือ สี เฮ้สีจริงป่ะ อ๋อจริงจริงสีจริง สิ่งที่ปรากฏทางตาคือสี เป็นรูปหนึ่งนะ ใช่ไหม นั่นแน่ ถูกมาถูกไปคนหนึ่งนะ ปรากฏให้รู้ทางตาได้ กี่รูป รูปเดียวเหรอ รูปเดียวหลายรูป อ๋อรูปเดียวรูปเดียวยังไงยังไงก็เป็นรูป รูปเดียวรูปเดียว ปรากฏให้รู้ได้ทางตาหนึ่งรูป28นะ เหลือ27นะ เหลือ27แล้ว ปรากฏให้รู้ได้ทางตาหนึ่งรูป แม่เก่งจริง สำคัญสำคัญปัญหานี่ง่ายไป ง่ายง่ายไปไม่เป็นไรนะปรากฏให้รู้ได้ทางตาหนึ่งรูป ต่อไป ต่อไป หวานหวานหวาน ต่อไป ปรากฏให้รู้ได้ทางหู ใช่ไหมใช่ จะไปพูดทางหูเฉยๆสิ ทางหูเนี่ยมันมีจักขุวิญญาณ ทางหูเนี่ยมีโสตวิญญาณคานะ โสตวิญญาณ ปัญจทวาร สัมปติชนะสันตินะเยอะแยะเชียวทางหูเยอะ ต้องบอกว่าปรากฏให้รู้ได้ทางหู ปรากฏให้รู้ได้ รับรอง ว่าถ้าไปหาทางหู ต้องเจอ เจออะไร เจออะไรนะ เสียงหรืออะไร ปรากฏให้รู้ได้ทางหู คือ ชื่อคน อ้าว เวลาเขาเรียกพี่โสภา พี่โสภาได้ยินไว้ทางหู ทางหูใช่ไหม แปลว่าโยมผิด อ้าว ทางหูมันก็ เสียงกับ บัญญัติ เสียงกับบัญญัติ บัญญัติ บัญญัตินี่เกิดทางหู ได้ไหม ไม่ใช่หน่อย ไม่ใช่ บัญญัติทางใจ ปรากฏให้รู้ได้ทางหู คือ เสียง นอกจากเสียงคือไม่มี ไม่มี นอกจากเสียงคือไม่มี ไม่มีมีเสียงอย่างเดียว บัญญัติต้องไปรู้ทางใจ สองรูปแล้ว สองรูปแล้ว ปรากฏให้รู้ได้ทางตา หนึ่งรูปสี ปรากฏรู้ให้รู้ได้ทางหูหนึ่งรูป เสียง ถ้าเขาถามว่าเสียงมีข้างนอกข้างในมันก็มีทั้งข้างนอกข้างในแหละเสียงอ่ะ ที่ไหนมันก็มีทั้งนั้นแหละทั่วตัวแหละ แต่ว่าให้มันปรากฏให้รู้ได้ เขาจะหาที่ที่มันปรากฏให้รู้ได้ เขาจะนับมันนี่นับมันมี28ถ้าไม่เรียนอย่างนี้ ถ้าไม่เรียนด้วยการหักใจกันอย่างนี้นะ เรา ก็จะได้นักศึกษาที่ฟังเขาพูดได้ ชาตินี้มีโอกาสฟังเขาพูดธรรมะรู้เรื่อง แต่ว่าจะพูดธรรมะให้เขาฟังไม่ได้ ไม่ได้เดี๋ยวพูดผิด เดี๋ยวพูดผิดที่จะ เดี๋ยวก็จับองค์ธรรมอันโน้นขึ้นมาใส่ไว้ตรงโน้นตรงโน้นใส่ไว้ตรงนี้แล้วก็ผิดละ <coughs> ผิด เราทุกคนคงไม่อยู่ในฐานะที่จะฟังเขาพูดตลอดชีวิตอะ คงจะอยู่ในฐานะ ภาวะบางเวลาบางโอกาส ที่จะต้องพูดให้เขาฟังบ้าง ก็จำเป็นสองรูปแล้วนะสองรูปแล้ว ที่ไหนล่ะ จมูก ตอบสั้นจังจมูก ตอบให้ยาวกว่านี้หน่อยดิ ปรากฏให้รู้ได้ทางจมูก ปรากฏทีเดียวปรากฏให้รู้ได้ ไปบอกว่าทางจมูกไม่ได้ ทางจมูกนะคานวิญญาณก็เกิดทางจมูก ปัญจทวารก็เกิดทางจมูก สัมปฏิชนะก็เกิดทางจมูกสันตรณะก็เกิดทางจมูก ชวนะอีก29ดวงก็เกิดทางจมูกได้สับสน ต้องปรากฏให้รู้ได้ทางจมูก กี่รูป สามรูป ทางจมูกสามรูปคือ ทางจมูกสามรูปคือ ทางตาหนึ่งรูปทางหูหนึ่งรูปทางจมูก ฮะ ทางจมูกอีก หนึ่งรูปคือ กลิ่น กลิ่นเก่ง เก่ง ที่อื่นเขาก็ตอบกันได้ เก่งเหมือนกันนะ ที่อื่นก็ตอบกันได้ฮะ พอบอกจะเที่ยวสองเที่ยวตอบได้ฮะ ตอบได้ ปรากฏให้รู้ได้ทางจมูกหนึ่งรูป มีโยมที่บ้านนอกน่ะโยมบ้านนอกแกก็มาเรียนอย่างเงี้ยอย่างโยมอย่างเงี้ย แต่ก็แต่งตัวเป็นคนบ้านนอกนุ่งจูงกระเบนบางสมัยก่อนเนี่ยนะ ถามว่าจมูกมีไว้ทำหน้าที่อะไร มีไว้สั่งน้ำมูก ตอบเจ้า เนี่ยยังไม่ตายในตอนนี้ยังไม่ตายก็ชื่อนัสสะ ชื่อนัสสะ นัสสะจมูกมีไว้ทำอะไร มีไว้สั่งน้ำมูก มีไว้สั่งน้ำมูก ที่มีไว้สองข้างทำไมต้องมีไว้สองข้างเพราะเหตุว่าเอาไว้ผลัดกันเผื่อข้างนี้ตันข้างนี้จะได้ทำงานสะดวก เรียนกันตามอัธยาศัย วันอาทิตย์กลัวจะว่าง ก็เลยเอามาเรียน ปรากฏให้รู้ได้ทางจมูกหนึ่งรูปสามรูป28เหลือ25ปรากฏให้รู้ได้ทางลิ้นหนึ่งรูป ใช่ไหมหนึ่งรูปอะไรอ่ะ รสหวานอย่างเงี้ยหวาน ปรากฏให้รู้ได้ทางลิ้นหนึ่งรสหนึ่งรูปคือหนึ่งรส ปรากฏให้รู้ได้ทางกาย กี่รูป น่ากลัวเรียนเนี่ยน่ากลัวคงเรียนแล้วเนี่ย คงเรียนแล้วแต่ว่าจำไม่ได้ ยังไม่รู้บ้านช่องอยู่ไหน ปรากฏให้รู้ได้ทางกายกี่รูปสามรูป รูปอะไรบ้างอ่ะ เย็นร้อน เย็นกับร้อนน่ะเป็นรูปเดียวกันหรือคนละรูป ฮะ รูปเดียวกัน แปลว่า เย็นน้อยคือ เย็นน้อยคือ เย็นน้อยคือร้อนมาก ร้อนมากคือ เย็นน้อยร้อนนอกคือ ร้อนนอก ร้อนนอกคือเย็นใน ถ้าร้อนในคือ ก็ของจริงเขาทั้งนั้นเนี่ยของจริงทั้งนั้นเนี่ย ร้อนนอกคือ เย็นใน ร้อนในคือ เย็นนอก คือร้อนกับเย็นน่ะเป็นภาวะอันเดียวกันถ้าร้อนร้อนลดลงเย็นก็มากขึ้นถ้าเย็นลดลงร้อนก็มากขึ้น เย็นร้อนรูปหนึ่ง เย็นร้อนนี่เขาเรียก ไฟไฟไฟ รูปหนึ่งอ่อนแข็ง ใช่ไหมอ่อนแข็ง อ่อนมากคือ อ่อนมากคือ อ่อนมากคือแข็งน้อย แข็งน้อยคือ แข็งนอกคือ อ่อนใน อ่อนในแข็งนอก เย็นร้อนอ่อนแข็ง อ่อนแข็งนี่เขาเรียกรูปอะไรนะ ดิน ดิน ตึงหย่อนอีกรูปหนึ่ง ไฟลม ลม ตึงมาก ก็หย่อนน้อย หย่อนน้อยก็ตึงมาก เวลายืนนี่คงจะตึงมาก ตึงมากกว่าหย่อน ปรากฏให้รู้ทางตาหนึ่งรูป ปรากฏให้รู้ทางหูหนึ่งรูป ปรากฏให้รู้ทางจมูกหนึ่งรูป ปรากฏให้รู้ทางลิ้นหนึ่งรูป ปรากฏให้รู้ทางกายสามรูป เป็นเจ็ดรูป เป็นเจ็ดรูป นอกนั้น รู้ทางใจ นอกนั้นรู้ทางใจ นอกนั้นรู้ทางใจ เพราะนั้นรูปทั้งหมด28รูป จึงมีส่วนเป็น อารมณ์ เป็นอารมณ์ที่หก หรือเป็นอารมณ์ทั้งหก เป็นอารมณ์ที่หก หรือเป็นอารมณ์ทั้งหก จ้ะ เป็นอารมณ์ทั้งหก เป็นรูปารมณ์เสหนึ่ง คือสี สัทธารมณ์เสหนึ่งคือเสียง คันธารมณ์เสหนึ่งคือกลิ่น ละสารมณ์ทั้งหมด เสหนึ่งคือรส โผฏฐัพพารมณ์เสียสาม เป็นเจ็ดรูป เหลืออีก21รูป ถูกรู้ทางใจ อีก21รูปเขาเรียกอะไรลม เรียกธรรมารมณ์ แปลว่า อะไร ธรรมารมณ์ ฮะ ธรรมารมณ์คือธรรมชาติที่ถูกรู้ทางใจ โยมพอฟังทันไหม อย่างนี้พอฟังทันไหมทันนะทัน อีก21รูปเป็นธรรมารมณ์ คือธรรมชาติที่ถูกรู้ทางใจ แปลว่าสิ่งที่ถูกรู้ทางใจ เป็นธรรมารมณ์ ใช่ไหม ใช่ไหม ธรรมารมณ์ คือสิ่งที่ถูกรู้ทางใจ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ถูกรู้ทางใจเป็นธรรมารมณ์ ใช่ไหม ไม่ใช่อะไรฮะ
สิ่งที่รู้เป็นทางใจ ไม่ใช่ธรรมารมณ์ก็ได้
อะไรอ่ะ
เป็นปัญจารมณ์ก็ได้
ปัญจารมณ์ที่เป็น
ที่เป็นไปที่ ที่ไม่ใช่
<laughs> สิ่งที่ถูกรู้ทางใจทั้งหมดน่ะสิ่งที่ถูกรู้ทางใจ กล่าวกันว่าเป็นธรรมารมณ์ ถ้าพูดว่าธรรมารมณ์คือสิ่งที่ถูกรู้ทางใจพูดถูก พูดว่าธรรมารมณ์นะคือสิ่งที่ถูกรู้ทางใจนะพูดถูก แต่ถ้าพูดว่าสิ่งที่ถูกรู้ทางใจทั้งหมดเป็นธรรมารมณ์ไม่ถูก ไม่ถูก เหตุที่ไม่ถูกเพราะว่า อดีตกับอนาคต ของปัญจารมณ์ ไม่ใช่ธรรมารมณ์ แล้วเขาก็มีเหตุผลเขาเล็กน้อยนะเหตุผลเขายังมีอีกที่ไม่เป็นธรรมารมณ์เพราะอะไร เหตุผลเขามีแต่ว่า คงจะแก้ไม่ทันหรอก ทีนี้ เราก็พอรู้แล้วว่าอารมณ์หก อารมณ์หก รูปทั้งหมด28น่ะ เป็นอารมณ์ได้ทั้งหกเลย เป็นอารมณ์ที่หนึ่งเสีย หนึ่งใช่ไหมเป็นอารมณ์ที่หนึ่งเสียคือเป็นรูปารมณ์เสียหนึ่ง สัทธารมณ์เสียหนึ่ง คันธารมณ์เสียหนึ่ง รสารมณ์เสียหนึ่ง โผฏฐัพพารมณ์เสียสาม เหลือนอกนั้น เป็นธรรมารมณ์ เป็นธรรมารมณ์ ทีนี้ ตาล่ะ ตาเป็นอะไรลม ตานี่เป็นอะไรลมนะ เป็นรูปารมณ์ใช่ไหมโยมใช่ตาเป็นรูปารมณ์ ใช่ใช่ไหมคุณอังคณา ใช่ไหม ตา ตารูปารมณ์ ใช่ไหม อ๋อสีรูปารมณ์ผิดนะ เอ๊ะถามผิดนะ ตาเป็นอะไรลมอ่ะ ประสาททั้งห้าเป็นอะไรลมอ่ะ ตา รูปทุกรูป รูปทุกรูป ไม่มีอารมณ์ ใช่ไหมใช่ รูปทุกรูปไม่มีอารมณ์ แต่ว่ารูปทุกรูปต้องเป็นอารมณ์ เพราะฉะนั้นตาเป็นรูปทั้งหลายใน28รูป เพราะนั้นตาเป็นอะไรลมณ์ ฮะ ตาเป็นอารมณ์เป็นอะไรลมอ่ะ ตาเป็นอะไรลมอ่ะ ก็ มีสิฮะ ก็ท่านบอกไว้แล้วนี่รูปทุกรูปไม่มีอารมณ์ แต่ว่ารูปทุกรูป ต้องเป็นอารมณ์เพราะฉะนั้นตาเป็นหนึ่งในจำนวนของรูปทั้งหลาย ตาเป็นธรรมารมณ์ โยมคนนี้มาโยมตอบได้ ตาเป็นธรรมารมณ์ เหตุผลที่ว่าตาเป็นธรรมารมณ์เพราะ นั่น พูดเที่ยวเดียวจำแม่นจัง ดีกว่าโยมแถวนี้หลายคน อ้าวโยมตรงนั้นบอกว่า ไปหาทางอื่นแล้วไม่เจอ แปลว่าไปหาทางตา ก็ไปเจอ ไปหาทางตาไปเจอ เจอสีไปหาทางหู ไปเจอเสียงไม่เจอตานี่ ไม่เจอตาไปหาทางตา ไม่เจอตา ไปหาทางตาไปเจอ สี ไปหาทางหู ไปเจอเสียง ไปหาทางจมูกไปเจอ กลิ่นไปหาทางลิ้นไปเจอ ไม่เจอตานี่ ไปหาทางกายไปเจอ เย็นร้อนอ่อนแข็ง เพราะฉะนั้นตานี่ ไม่ใช่อารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกาย ตานี่ต้องเป็นอารมณ์ทางใดทางหนึ่งแน่ เพราะฉะนั้นเป็นอารมณ์ทางไหนตา ตาเป็นอารมณ์ทางไหน เป็นทางไหน เป็นทางใจ เป็นทางใจเพราะไปหาทางตาไม่เจอนี่ ให้เจอหาทางตาไม่เจอหาทางหูไม่เจอหาทางจมูกไม่เจอ ไปเจอทางใจ ไม่เจอทั้งห้าทางก็ต้องไปเจอทางใจ เพราะนั้นตาจึงเป็น ธรรมารมณ์ เก่ง เก่ง <coughs> ตาจึงเป็นธรรมารมณ์ ไปหาน้ำ จะไปหาน้ำ น้ำมีลักษณะยังไงน้ำ น้ำมีลักษณะไหลกับเกาะกลุ่มนะน้ำมีลักษณะไหลกับเกาะกลุ่ม ไปหาน้ำ น้ำเป็นอารมณ์อะไรในอารมณ์หก ฮะ อะไรนะ ธรรมารมณ์ น้ำโพธพารมณ์ เย็นร้อน อ่อนแข็ง ตึงหย่อน ไม่มีน้ำ น้ำเป็นธรรมารมณ์ รู้ได้ไงว่าน้ำเป็นธรรมารมณ์ รู้ได้ไงว่าน้ำเป็นธรรมารมณ์ ฮะ น้ำมีลัก